นี้ก็จะเป็นการดูอนาคต ในภาพรวมทั่วๆไปของน้องนะคะ วันนี้พี่ตาเริ่มดูให้เนี่ยเริ่มวันที่ 19 นะคะ 19 ของเดือนกรกฎานะคะพี่ตาก็จะเริ่มดูละเอียดไป 19 20 อาทิตย์ 20 อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไปยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาโดยประมาณนะคะ สรุปก็คือว่าเนี่ยต่อไปนี้พี่ตาจะพูดถึงอนาคตน้องในช่วง5 4 5 6 6 อาทิตย์โดยประมาณ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่น้องเลือกมาให้พี่ตา 20 ใบนะคะเริ่มดูกันนะคะ ว่าดวงชะตาของน้องขึ้นชีวิตของน้องในช่วง <coughs> เดือนหน้าจะเป็นยังไงนะคะ จับมาใบแรก เอ๊ะใบแรกทำไมขึ้นปัญหาเรื่องความรักล่ะคะ ลักษณะของน้องนั่งอยู่นี่ในภาพรวมในชีวิตน้องในภาพรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าตัวเองจะมีเรื่องอึดอัดใจแผ่วแผ่วเข้ามามีเรื่องอึงอึงมีเรื่องหน่วงหน่วงในใจอยู่ตลอดเวลาแล้วส่วนใหญ่ก็จะกังวลเรื่องความรักอะค่ะถ้วยเก้าบางทีถ้วยเก้าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปัญหารักสามเศร้าอะนะคะแต่พี่ตาก่อนหน้าที่จะมาดู เรื่องทั่วไปนี่พี่ตาดูเรื่องความรักให้น้องโดยเฉพาะแล้วใช่ไหมพี่ตาก็เช็คแล้วว่าแฟนเราอะแฟนของน้องอะไม่มีคนอื่นชัวร์แต่พอมาดูดวงทั่วไปตำแหน่งชีวิตของน้องก็ยังว้าวุ่นกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องมือที่3อยู่พี่ตาจึงตีความได้2อย่างว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่าถึงแฟนไม่มีใครแต่เราก็ไปคิดมากเรื่องแฟนหนึ่งนะคะ2ตัวน้องเองอะระหว่างที่แฟนไม่อยู่เนี่ย มีใครแทรกเข้ามาคบกับเราหรือมาจีบเราไหมตัวเองก็ดูดีๆนะคะว่าน่าคบไม่น่าคบเดี๋ยวจะมีใครเข้ามา จีบน้องจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ตาดูให้ละเอียดอีกทีนะคะ จับให้ครบ10ใบก่อนนะคะ2 3 4 5 6 7โอ้อันนี้อะไรเนี่ย8โอ้โอ9แล้วก็10โอ้เดือนนี้มีเรื่องต้องระวังค่ะน้องต้องระวังและระวังมากๆนะคะยังไงพี่ตาก็รับปากก่อนว่าในแง่ของความมั่นคงความก้าวหน้าของ ความสำเร็จของน้องดีค่อนข้างจะชัดเจนนะคะแต่ว่าพี่ตาเตือนก่อนนะ ลักษณะของตัวน้องยืนอยู่นี่เห็นไหมคะแล้วตัวเองโดนมัดมัดนะคะแล้วยืนอยู่ท่ามกลางกองดาบเนี่ยตีความได้ว่า ช่วง6อาทิตย์ข้างหน้าจากนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยน้องจะต้องระมัดระวังสถานการณ์ที่มันจะยุ่งยากนะเราดำเนินชีวิตไปมันต้องไม่ปกติอ่ะมันจะต้องมีเรื่องยุ่งยากมันจะต้องมีสถานการณ์คับขันเกิดขึ้นแล้วดูสิมันประกบด้วย The Hangman แค่ The Hangman ใบเดียวก็ยุ่งแล้วนะคะ2ใบนี้มาประกบกันเนี่ยมันยิ่ง double ต้องระมัดระวังตัว double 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 มากขึ้นนะคะ1ให้ระมัดระวังการคบคนช่วงนี้เราจิตใจไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะเราก็จะชอบปรึกษาหารือคนนู้นคนนี้ปรึกษาบางครั้งก็หาหมอดูบางครั้งก็ปรึกษา นะคะ มันก็จะมีทั้งคนที่จริงใจและไม่จริงใจกับเรา เวลาเราไปปรึกษาหารือกับใครเนี่ย ถึงแม้เราไปปรึกษากับคนที่เขาจริงใจกับเราจริงๆ รักเราจริงๆ ก็ใช่ แต่บางครั้งทัศนคติวิธีคิดคำแนะนำที่เขามีต่อเรา มันก็อาจจะเป็นการแนะนำ คำแนะนำที่ถ้าเราไปทำตามมันอาจจะเพี้ยนได้ มันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องระวังมากๆในช่วงนี้คือระวังสถานการณ์ที่ยุ่งยากคับขัน ระวังจะไปเจอเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจส่วนใหญ่ๆก็มาจากคนอื่นนะคะ ระวังการคบคน จะคบใคร จะไว้เนื้อเชื่อใจใคร จะมีสัมพันธภาพกับใครต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหานะคะ แล้วตกแฮงแมนเนี่ย ช่วงเนี้ยถ้าปล่อยให้ตัวเองมีปัญหาอะไรอะไรในช่วงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ อะไรที่ไม่มีเรื่องมันก็จะมีเรื่อง อะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หนึ่งเลย ต้องระวังการคบคน สอง หลีกเลี่ยงการมีเรื่องมีราวมีปากเสียงอะไรที่จะมีคดีความอะไรที่จะขึ้นโรงพัก อะไรที่จะเกิดการต่อปากต่อคำว่าความกันอย่าพึ่งให้เกิดในช่วงนี้ แล้วเรื่องแฟนเหมือนกันค่ะ ถ้าจะหย่ากัน ถ้าจะเคลียร์กัน ถ้าจะตกลงความกัน เราก็อยู่กับเขามานานแล้ว ใจเย็นๆ จะหย่าก็ไม่ได้ห้าม จะเลิกก็ไม่ได้ห้าม แต่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะเสี่ยงกับความผิดพลาดได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ตาเตือนสรุปเลยนะคะ ว่าจากนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหา น้องจะต้องหลีกเลี่ยงการมีเรื่องมีราวมีปากมีเสียงให้เสร็จเด็ดขาดไปเลยนะคะ เพราะมันจะต้องมีแล้วมีแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่บานปลายและเป็นเรื่องที่เสียหายสำหรับเรานะคะ เนี่ยหมดแล้วเรื่องเตือนก็คงจะมีแค่นี้ล่ะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องดีจำไว้ว่าให้ฟังเสียงของหัวใจของเราเองนะคะนะเพราะว่า sixth sense น้องจะดีมาก อันไหนใช่ไม่ใช่ อันไหนควรทำไม่ควรทำเนี่ย ถ้าเราอารมณ์นิ่งๆ เราสามารถ สงบสติอารมณ์ได้เนี่ยนะคะ มันก็จะมี sixth sense เองอ่ะ มันก็จะมีลางสังหรณ์เองอ่ะว่า อันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ อันไหนควรทำไม่ควรทำ แต่เวลาที่ดวงขึ้น The Hangman อย่างเงี้ย อารมณ์เราจะไม่ปกติอะสิ เอาเป็นว่าอย่างงี้ ถ้าน้องถูกต้องสักอย่าง ถ้าน้องถูกต้องแล้วน้องทำดีแล้ว น้องใช้ชีวิตแบบถูกต้องแล้วเนี่ย ไม่ว่าน้องจะประสบเหตุการณ์อะไร มันก็ควรจะมีตัวช่วย มีเหตุการณ์คอยช่วย มีสถานการณ์คอยเกื้อหนุน ตำแหน่งชีวิตของตัวเองในแง่ของความมั่นคง ความก้าวหน้าความสำเร็จก็ยังดีวันดีคืน ตำแหน่งชีวิตของน้องเนี่ย ในตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล น้องจะไปไหนมาไหนผู้คนเขาก็ยังรักใคร่เอ็นดูนะ ดวงของน้องเนี่ยควรจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกื้อหนุน แต่ไม่ว่าน้องจะยังมีความมั่นคงมีความสำเร็จ มีคนคอยเกื้อหนุนยังไงก็ตาม แต่โอกาสที่น้องจะไปมีปากมีเสียงมีเรื่องมีราวสูงมาก ช่วงนี้ต้องมีสติต้องใจเย็น อย่าเพิ่งไปทำสัญญา อย่าเพิ่งไปมีคดีความ อย่าเพิ่งไปขัดแย้งมีปัญหากับใคร ไม่ว่าเราถูกยังไงก็ตาม มันก็จะเป็นเหมือนเราผิด แล้วช่วงดวงชะตาอย่างเงี้ย เราผิดอะไรนิดเดียวมันจะกลายเป็นความผิดที่บานปลายนะคะ ดูเรื่องงานนิดนึงนะคะ ดูเรื่องหน้าที่การงานเผอิญว่าน้องที่พี่ตาดูให้อยู่เนี่ยเป็นน้องที่สนิทกันอยู่แล้วพี่ตาก็รู้ว่าเขาทำงานอะไรก็ลองดูเรื่องงานดูนะคะ โอ้ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์เราไม่ค่อยดีเนี่ยค่ะจากไพ่ตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะช่วงที่น้องจะมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะช่วงที่เราจะมีเรื่องอยู่แล้ว อารมณ์เราไม่ดีอยู่แล้ว การงานมันก็เลยดูมีปัญหาไปด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ตาวางไพ่ดีๆก่อนนะ การงานมันก็เลยเกิดจะมีปัญหาไปด้วย ช่วงนี้การงานจะดูเป็นกังวลเป็นว้าวุ่นเป็นกังวลใจ แต่ไม่เป็นไรงานของน้องมันไม่ใช่ธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงนะคะ มันจะกังวลใจไม่สบายใจแค่ไหน น้องก็น่าจะประคับประคองกันไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าให้เกิดความเสียหายในเรื่องงานก็พอ แต่ว่าในตำแหน่งของสถานการณ์แบบเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ยังรักใคร่เอ็นดูเราดีอยู่ เพียงแต่ว่าการงานมันอาจจะกังวลใจบ้างแค่นั้นแหละค่ะ ช่วงนี้ตัวเองต้องอย่างนี้ โอ้โหเนาะ ช่วงนี้ตัวเองต้องช้าๆค่ะ เห็นอัศวินขี่ม้าเหาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหมคะ ปลายไม้เท้าของเขาแขวนด้วยช่อมะกอก ตัวเองต้องปล่อยให้ชีวิตเนี่ย ดำเนินไปช้าๆใจเย็นๆ ค่อยคิดค่อยอ่านอย่าผีผาม อันไหนที่ยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะคะ ต้องมั่นใจก่อนว่าดูไพ่ไปเนี่ยนะคะ เห็นดาบไหมคะ ไม่ว่าตัวเองจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม น้องต้องมั่นใจก่อนว่าปลายดาบของน้องที่สวมด้วยมงกุฎเนี่ยนะคะ น้องต้องมั่นใจให้ได้ว่า ไม่ว่าน้องจะมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรปัญหาอะไรในชีวิตก็ตาม มันยังเป็นปัญหาที่ต้องแก้ได้นะคะ แต่ปัญหาที่เกิดในช่วงนี้ตัวเองเห็นตึกตึกนี้ไหมคะ ตึกตึกนี้คือชีวิตของเรานะคะ เห็นสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงมาแล้วตึกมันพังพงาบลงไหมคะ เนี่ยแหละ คือว่าช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ถ้าปล่อยให้เกิดปัญหาอะไร มันจะเป็นเรื่องที่แตกหัก มันจะเป็นเรื่องเสียหาย มันจะเป็นเรื่องที่รุนแรง เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราผ่านชีวิตในช่วง ปลายกรกฎาสิงหาไปได้โดยที่ไม่ให้มันมีอะไรรุนแรงเนี่ยน้องต้องมีสติน้องต้องรอบคอบน้องต้องหลีกเลี่ยงการปะทะคารมและ เวลาปี๊ดเวลาโมโหอย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเลยนะคะเดี๋ยวมันจะผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายโอ้เจ้าช่วยยังไงก็ตาม ยังไงก็ตามนะคะ เดดดาบ10ยังไงก็ตามตัวเองก็ต้องหาวิธี นะคะหาวิธีที่จะผ่าน ชีวิตในช่วงกรกฎาสิงหาไปให้ได้ นะคะด้วยการมีสติเพราะมันจะเป็นเดือนที่ดูยุ่งยากแล้วก็รุนแรง พอเห็นไพ่หน้าตางี้พี่ตาก็เริ่มเตือนไม่ถูกแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเตือนจุดไหนเพราะว่ามันรวมไปทุกจุดมันรวมข้อไปมันรวมข้อไปแบบกว้างมากเลยนะคะเริ่มจากอยู่ดีๆก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะไปเจอเรื่องเจอราวเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สถานการณ์ไม่น่าจะมีอะไรเกิดกลายเป็นมีอะไรใหญ่โตนะคะ อะไรก็มาสะกิดนิดนึงกลายเป็นเรื่องแตกหักเสียหายมันคงเป็นช่วงเวลาของการมีเคราะห์นะคะการมีเคราะห์ไม่ใช่ว่าทั้งหมดในชีวิตเราแย่หมดนะคะในส่วนของความมั่นคงความก้าวหน้าความสำเร็จในส่วนของความอุดมสมบูรณ์ในส่วนของการเกื้อหนุนสนับสนุนก็ยังดีแต่เคราะห์หมายความว่ามันจะเกิดเรื่องจุกจิกเรื่องปากเสียงมีเรื่องมีราวขึ้นแล้วบานปลายกลายเป็นปัญหาที่แก้ยากเราถูกก็เหมือนเราผิดอะไรที่เราผิดพลาดนิดๆหน่อยๆไม่จะกลายเป็นเรื่องที่รุนแรงอะค่ะ เพราะฉะนั้น สรุปแล้วก็คือว่า ช่วงจากนี้ไปจนถึงสิ้นสิงหาตัวเองจะต้องดำเนินชีวิตแบบให้มันหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงทุกรูปแบบนะคะเอาให้มันผ่านไปให้ได้นะคะ อ๋อแล้วก็สุดท้ายก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเวลาดวงไม่ดีเวลามีเรื่องไม่สบายใจมากๆเนี่ยภูมิคุ้มกันร่างกายจะอ่อนแอนะคะมันจะติดหวัดมันจะเป็นไข้ได้ง่ายมาก ลองพี่ตาลองดูให้แค่นี้ก่อนแล้วสงสัยอะไรก็ถามมาเพิ่มแล้วกันนะคะ